อีกแล้ว
เอาแล้ว
จีแม็กทำงานแล้ว
ไม่ต้อง
เอามา
มาไม่
เอายัง
ได้เลย โอ้ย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  เอาวิ่งไปเลย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเหมือนกันเออ
เอาคู่เลยเหรอ
ตามมา
อยู่ไหม
อยู่
อยู่
เดี๋ยวหมุนกลับมาโดนเลยเหรอ
สอง
คามือครับนั่นเขาเรียกว่าคามือ
เป็นร่าง
<laughs> คามือครับคามือ
มาแล้วมาแล้วสองคันคู่ <laughs> ตามมามันตามมา
เออผมจะหมุนกลับมาให้พี่เก๋เขา
มันกินคู่ไงน้อง
มาแล้วของผม
เอาละครับ G-Max ทำงานแล้วครับ G-Max ครับนี่
นี่ยศจีแม็ก อ้าวไอ้สากเหลือง
จับแล้วก็มาก่อน
สากเหลือง
ตัวแรก
มาแล้วสักเหลือง
นี่
เรียบร้อย
นี่แหละ
ไปแล้วไปแล้ว
ล้วงล้วง มีการกินคู่นะครับ
เอา
อันนี้ดำนะครับอันนี้ดำ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
มาแล้ว
จีแม็กครับจีแม็กทำงาน โอ้ มาไงเนี่ย <laughs> ผิดคิวมาไงอะพี่
ลูกสักเหลืองเชือกรู้เก๋ลูก
โอ้โหฝูงเลยข้างล่าง
เฮ้ยจิ๊กอะจิ๊กอะ
เฮ้ยจิ๊กหย่อน หัวเรือเลย
โอ้ไม่น่ารีบเปลี่ยนเลย
อาจจะต้อง
ก็เอา
จอดตรงไหนพี่
ตีไปเลยแล้วก็กลางน้ำเลย
หัวลงไปเลยข้างล่างเลยหายบินเลย
เอาคันนั้น
ใช้อะไรอ่ะ
นี่ไง
ลงเหรอ
โอ
โอ้โห้นี่
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดฉีก
เอา
ฉีก เอ้ยโอ้โหหลุดพอดี
โอ้โห
จบก่อนจบก่อน